ความในใจของคนปากแข็ง อ่า โอเคค่ะ โอ้โห ใบนี้ขึ้นมา พวกเธอ พวกพี่พี่น้องๆคะ สามดาบคือคนที่ธาตุลมใจร้อน พูดตรง ปากไม่ตรงกับใจ พูดไม่คิด <laughs> พูดไม่คิดทุกคน คนนี้เป็นคนพูดไม่คิดแต่ไม่มีอะไร หยบหยาบในใจ แล้วก็เป็นคนที่มีโมเมนต์ทางความรู้สึกค่อนข้างเยอะมาก อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามที่เป็น อยู่ณปัจจุบันเนี้ย เหมือนตัวเขาเองอะมีความคุ้นคิด มีสิ่งที่มันอยู่ในใจเยอะมาก มีอะไรที่มันโมเมนต์ที่มันเป็นเหมือน เขาเองก็ ค่อยๆคลี่คลายความสัมพันธ์ หรือค่อยๆพัฒนาใจเขาไปเองอะตัวเขาเองเป็นคนขี้เหงาเราเอาแต่ใจมากๆ เป็นคนที่แอบซ่อนความรู้สึกเก่งมากๆ แล้วก็ไม่พูดให้ใครได้รับรู้ โดยเฉพาะคุณจ้า ไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดจ้า เจ้าชู้กลุ่มกลิ่ม มันไม่เจ้าชู้ได้ไงคะคนเนี้ย มันมีเสน่ห์มากๆ เออ มีเสน่ห์มาก นิสัยลุยๆเนาะ ลุยๆ อ่า นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อารมณ์ดีด้วยกันนะทุกคน เพราะเราเป็น คนที่ อ่า ต้องมี energy นะทุกคน เพราะ เพราะรู้ว่าทุกคนเนี่ยมีเรื่องราวมีสตอรี่ทุกคนเยอะอยู่แล้ว อ่า ต้องชื่นชมนะ ขอชื่นชมสอดแทรกนิดหนึ่งเนาะ บางคนก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่ดู เออ นะคะ ก็ได้ความรู้ได้ความคิดไปเนาะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกของคุณเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ คนนี้นะเป็นคนเย่อหยิ่งมีศักดิ์ศรีความมีอีโก้แล้วก็ปากแหมแซ่บจังเลยอะ แซ่บมาก แล้วก็มีแต่ไก่แบบ <laughs> เป็นคนที่เหมือนแบบเขายังไงอะ เป็นคนที่ตลกในสายตาคุณเหมือนกันนะ คุณเนี่ยไม่โกรธเขาหรอกนะคะ ไม่โกรธเขาหรอก เขาทำอะไรนะมันพุบพับอะ ไม่ได้เรียบร้อย แล้วก็เป็นคนที่เหมือน เหมือนแบบอยากทำอะไรทำเลย คิดไปเรื่อย คิดเยอะแยะ คิดทำ ไม่คิด โอ้ คิดแล้วแบบ ทำแล้วไม่คิดอะ อะไรว่ามัน ว่าผลที่มันจะตามมามันคืออะไร ฉะนั้นแน่นอนค่ะนะคะ คนปากแข็งคนนี้หรือคนที่แบบ ไม่พูดความรู้สึกในใจ แต่พูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้คิดอะ เหมือนกวนๆอะ เออ กวนๆยียวนอะไรแบบเนี้ย มันทำให้รู้สึกว่าตัวเขาอะ คุณน่ะ ตัวคุณเองเก่งและฉลาดนะ มองเห็นถึงกลิ่นในใจเขามากๆเลย คุณรู้ว่าตัวเขาคนนี้ คนปากแข็งเนี่ย ที่จริงแล้วอะ มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความทรมาน หรือมีแต่สิ่งที่มันอยู่ในใจเขาเยอะ เขา เขาเหมือนตัวเขาเองอะ เป็นคนมีอดีต ใช่ เป็นคนมีอดีต เป็นคนที่มีความทรงจำที่แย่ๆตั้งแต่วัยเยาว์ ลำบากมาตั้งแต่วัยเยาว์ของเขา ต้องดิ้นรนต้อง ดีดตัวเองขึ้นมาจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คุณจะเป็นคนค่อนข้างมีเซนส์แล้วมองเห็นภาพรวมออกว่าคนเนี้ยเป็นคนยังไง คุณเลยรู้สึกว่าคุณไม่โกรธเขาหรอก แต่ก็อยากจะ อยากจะดีดจังเลยอะทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ ทำไมต้องพูดอะไรแบบนี้นะขยายเห็นไหมก็ยังเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน และมีความที่มันเป็นเหมือนแบบ เชื่อมั่นในตัวเอง แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้าง แต่เขาขยันนะอ่ะจริงๆเขาขยันนะ คุณมีหน้าที่ช่วยเขาถูกต้องค่ะ เป็นแบบนี้เลยช่วยกันนะ ช่วยกันได้นะ อืม เขาเป็นคนที่ขยันนะ ไม่ย่อท้อแล้วเพราะเขาลำบากขยัน กว่าเขาจะได้อะไร เหมือนคนอื่นน่ะ ไม่ได้ได้ง่ายๆหรอกค่ะ เขาต้อง เขาต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้ตังค์ นะคะ เหนื่อยก่อนถึงจะได้ตังค์ แล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจใคร ฉะนั้นการที่เขาลำบากมา การที่เขาไม่ได้ถูกใครสนใจ เขาก็เลยไม่ได้เรียนรู้หรือการอบรมเลี้ยงดูของเขาอ่ะ มันจะแปลกไปจากคุณ แต่เขาไม่ได้ผิดนะที่เขาเกิดมาแบบนี้ แล้วทำให้นิสัยเขาเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้ผิดค่ะ แต่ แต่ แต่ตอนที่ว่าไอ้เขาเกิดมาเนี่ย ตัวเขาเองก็ มีดวงชะตาที่มันเป็นเหมือนแบบน่าสงสารอะนะคะ แล้วคุณก็งอนเขาด้วยสิ อ่า คุณงอนเขา พูดกับเขาตรงๆเลย คนคนนี้นะ ต้องพูดต้องบอกต้องเจรจาหรือเสวนา ต้องใช้ ต้องใช้จิตวิทยากับเขาเยอะนิดนึง เพราะว่า <laughs> ต้องเลี่ยงเลี่ยงอ่ะ ก็มันมั่นใจอ่ะทุกคน โอเลนแรนดอมนี้ไม่เครียดนะ บอกได้เลย ถ้าใครรับพลังงานนี้ไปจะโชคดีนะ คือก็เขามั่นใจอะคุณ บางครั้งคุณยังแอบยิ้มในใจ อืม ทำไมมันมั่นหน้าจังวะ อะไรประมาณเนี้ย เออ มันก็มี hardcore เหมือนกันนะ เออ นะคะ แล้วคุณก็น้อยใจเขานะคะ สงสารด้วย น้อยใจด้วย แล้วก็เวลาที่จะดีลหรือคุยกับคุณนะค่อนข้างน้อย แล้วยิ่งคุณน่ะ เวลาน้อยอยู่แล้ว แต่คุณเก่งนะ คุณเป็นคนที่จัดสรรบริหารเวลาของคุณได้ เออ คุณเป็นคนที่จัดสรรและบริหารเวลาของคุณได้นะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การจัดสรรบริหารของคุณอ่ะ มันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับเขาไง เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ขาดอะไร แล้วบวกกับตัวเขาเองอ่ะ เป็นผู้ให้ที่น้อยมากตั้งแต่วัยเยาว์นะคะ คุณน่ะเป็นผู้ให้นะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร อ่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรใช่ไหม คุณก็วางงานของคุณก่อน แล้วก็ดีลกับเขาคุยกับเขากับคนนี้แหละค่ะ อ่า คนที่คุณว่าดื้อมาก ดื้อจังเลยอ่ะ ทำไมมันถึงเป็น เป็นอะไรดื้อขนาดนี้ คุณก็วางงาน คุณก็รู้สึกว่าคุณจัดสรรบริหารเวลาของคุณได้ให้เขา เขาก็เลยตัวเขาเองก็เลยไม่รู้สึกว่าเขาไม่ได้ขาดอะไร ลองคุณทำสิ แหม ถ้าคุณทำหรือคุณทำแบบเขานะ เขาอยู่ไม่ได้หรอกคุณ เขาต้อง อืม มีความตึงเครียดแน่ๆเลยนะ ต้องพูดหรือบอกกับเขาตรงๆ อย่ามัวแต่งอนนะคุณ คุณอย่างอนคุณพูดกับเขาตรงๆเลย ขอเวลาหน่อยได้ไหม แต่เป็นเชิงที่มันเป็นแบบ แบบประเภทแบบ เออ ขอร้อง เชิงขอร้องให้เขาทำนะคะ ถ้าคุณไม่คิดอะไรมาก คุณก็ ถ้าคุณคิดว่า เออ คุณสงสารเขา คุณก็ค่อยช่วยๆพยุงเขานะคะ เออ คุณเคยเจอกันแล้วแหละนะคะ เออ ชาตินี้คุณก็เลย ต้องมาเจอเขา เออ เออ ประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็ถามว่ามันเป็นบททดสอบมันก็ใช่ บททดสอบของความแข็งแกร่งในใจ มันเป็นการเริ่มต้นนะคะ จักรวาลสอนให้เราทดสอบนะคะ ชีวิตรักสอนให้เราทดสอบคุณกับเขานั่นแหละ เขาน่าสงสารกว่าคุณเยอะนะ ถ้ามองในมุมอีกมุมกลับกันดิ้นรน พยายาม เหนื่อยนะคะ เป็นคนที่เหนื่อยมาตั้งแต่วัยเยาว์ของเขา ทำงานตั้งแต่วัยเยาว์ หรือแม้กระทั่งตัวเขาเองอะ ก็คอยถูกจี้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 จากคนใกล้ตัวหรือคนใกล้ชิด ทำงานให้กับคนในบ้านหรือคนในองค์กรอะ ตัวเป็นน็อต หัวเนี่ยมันแผลบบางทีไม่ได้ดูแลตัวเองเลย นี่คือสิ่งที่เขามา เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาว่าไม่ได้ซึมซับในสิ่งที่มันอ่อนโยนละเอียดอ่อนแบบนี้นะคะ พอเขามาเจอคนรักหรือคู่รักเนี่ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวคุณเขาอบอุ่นมากๆนะคะ เขาอบอุ่นมากๆนะคะ เขาอบอุ่นมากๆ แล้วเขาก็ เขาก็ เขาก็รู้สึกว่าตัวเขาอะมันไม่ขาด แต่ตัวคุณสิขาด ต้องพูดกับเขาตรงๆ ดื้อคนนี้ดื้อ แล้วก็งี่เง่าเอาแต่ใจเหมือนกันนะคะ ไม่เอาแต่ใจ ไม่ ไม่งี่เอาแต่ใจ เอาแต่ใจเลยแหละค่ะ คุณอยู่ด้วยนะ คุณก็เหนื่อย แต่คุณด้วยความรักและความสงสารหรอก คุณให้โอกาสเขาหลายรอบเหมือนกันเนาะ หลายครั้งที่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าท้อใจเสียใจเนี่ย แต่ความในใจลึกๆของเขาเนี่ย ลึกๆแล้วเขาก็ยังมีคุณอยู่ แล้วตอนนี้เขาก็คิดว่าคุณน่ะก็อยู่เคียงข้างเขาตลอด แต่คุณไม่รู้หรอกว่าเขาแบบเขาไม่แสดงออกไง แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณนั้นเหนื่อยกับเขาแค่ไหน ปากเปียกปากแฉะขนาดไหน เหมือนพูดกับเบบีอะ เออ เหมือนพูดกับ เอ่อ คนที่อีกเลเวลหนึ่ง อ่า อายุประมาณสักห้าสิบใช่ไหม ถอยไปอีกประมาณสามสิบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นแบบนี้ แต่คุณน่ะ เป็นผู้ทรงอิทธิพลนะ และก็ทรงพลังและอำนาจกับเขามากๆนะคะ ไม่ใช่เขาไม่เชื่อฟังคุณนะ เพราะอะไรคะ ถึงเขาจะเป็นธาตุลมใช่ไหม แต่คุณเป็นธาตุน้ำที่ดับเขาได้นะคะ ดับเขาได้น้ำ มีน กรกฎพิจิก กุมเมถุนตุล มีนกรกฎพิจิกจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ อยู่เฉยๆก็มีเสน่ห์ ใจเย็น มีน้ำใจ มีเมตตา มีธรรมะ มีออร่า แล้วเวลาแววตาของคุณแม่ มันเป็นแววตาที่เย้ายวนใจเขามากๆ เขารู้สึกว่าตัวเขาต้องหยุดมองคุณหรือเฝ้าคุณ เห็นไหมคะ เขามองคุณเนี่ยก็คือปลาที่อยู่ในถ้วยเนี่ย จริงๆปลาเนี่ยไม่อยู่นิ่งหรอกก็คือ hyper อยากที่จะลงน้ำแล้วก็เหมือนตัวเขาอะ อยู่นิ่งไม่ได้ ต้องทำอะไรก็ไม่รู้ โอ้ คนอะไรทำงานหรือทำอะไรหลายอย่างจัง ทำอะไรที่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า จักรวาลสรรสร้างทำให้คุณได้เจอเขา เขาอยากที่จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่คุณจับเขาอยู่เห็นไหม มีถ้วยอันที่มันเป็นเหมือนแบบ แต่ว่าไอ้ถ้วยใบเนี้ยมันทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจเหมือนบ้าน ก็เหมือนเปรียบตัวคุณน่ะให้เขา โดยที่คุณก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคุณมีพร้อมแล้ว นะคะ คุณมีพร้อม คุณมีอะไรที่มันพร้อมแม้แต่ธรรมะที่อยู่ในใจคุณหรือสิ่งที่คุณเป็นน่ะ เออ <laughs> นะคะ มันแบบ มันเหมือนแบบ เออ ปะ ประมาณว่า เออ หัวเราะกันไปนะ ร่าเริงนะ ทุกคนนะต้องร่าเริงนะ มันเหมือนตัวเขาก็ คุณตัวเขาเองอะ ตัวเขาเองอะ ก็รู้ว่าตัวคุณน่ะมี มีพลังงานความดี หรือเป็นคนที่ดีจริง ๆ นะ แต่ตัว ตัว ตัวเขาอะต้องให้เวลาเขาสักนิดหนึ่ง มันก็ต้องถามใจคุณกลับไปว่าตัวคุณน่ะพร้อมที่จะให้เขาหรือเปล่า ความในใจเขาก็ เป็นคนที่คิดสะระตะคิดไปเรื่อย แต่ไม่เคยแบบคิดแล้วมันสำเร็จได้สักเรื่องหนึ่ง ใจร้อนค่ะ อยากทำอะไรก็ทำ เออ บางครั้งก็คุณก็คิดว่า โอ๊ย ทำไม ทำไมมันต้องเป็นอย่างงี้วะ อะไรประมาณนี้ อยาก hardcore บ้างแล้ว อะไรประมาณเนี้ย ฉันก็นิ่งแล้วนะ ฉันก็เฉยแล้วนะ แล้วฉันจะทำยังไงเธออยู่นะ ฉันจะช่วยเหลือเธอยังไงดี เธอดื้อขนาดนี้แล้ว แต่ก็ต้องอยู่เนาะ เพราะว่าเขาจัดสรรให้คุณกับเขามาเจอกันแล้ว แต่คนนี้เป็นคนที่ปรับได้นะ ไม่ใช่ปรับไม่ได้นะ แต่คุณต้องเหนื่อยกับเขานิดนึง นะคะ คุณต้องเหนื่อยกับเขานิดหนึ่ง แล้วคุณก็ต้องเหมือนแบบค่อยๆ active ตัวเองไป ความเหนื่อยล้า ความเมื่อยล้า ความเหนื่อยล้าของตัวคุณและเขาอะ มันมีหลายมุมเนาะ แล้วมันมีหลายๆอย่าง ที่มันก้าวกระโดดออกไป หรือมีหลายๆ step ที่มันทำ อะไรก็แล้วแต่ อะไรก็ตามที่มันอยู่ณปัจจุบันนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ก้าวออกไป กระโดดออกไป หรือมันเป็น moment ที่มันเป็นความรู้สึกของคนสองคน หรือคนที่กำลังจะมีความรักนั่นแหละ คือคนนี้นะคะ มันต้องเป็นคน มันต้องเป็นคนคุยอย่างคุณนะถึงจะเอาเขาอยู่ ถ้าไม่ใช่คุณก็ไม่เอาอยู่ เพราะว่าเขาก็หัวรั้น แล้วก็เป็นคนที่อีโก้เยอะ ปากแซบแหม ถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนผู้หญิงเลย ถ้าเป็นผู้หญิงนี่แหมจะไม่ยอมคนเลย จริงๆ ต้องใช้น้ำเย็นเข้ารูปนะคะ ต้องใช้น้ำเย็นเข้ารูปหรือใจจริงๆ เคยคิดเหมือนกันนะ ถ้าปัดจากแรนดอมเนี่ยนะคะ โอ้ คุณก็เคยคิดเล่นๆว่า เออ ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย คุณจะอยู่กับเขาได้ไหม แต่สุดท้ายคุณก็ไปจากเขาไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าอะไร ข้อดีของเขาเลยก็คือเขาไม่ได้ผูกมัดกับตัวคุณ เพราะคุณก็เป็นคนที่ The Fool อยู่แล้วอะ อิสระต้องการจะไปไหนต้องทำอะไร แล้วคุณก็เป็นโลกส่วนตัวของคุณเยอะอยู่แล้ว ก็คล้ายๆกันนะคะ control ไม่ได้ คุณก็เป็นประเภทที่ control ไม่ได้ พูดไม่ได้ อะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่ ที่จะ control อะไรไม่ได้เนี่ย มันก็ มันก็หมายความว่าตัวทั้งคุณและเขาก็พยายามเนาะ ดีดตัวเองให้มันก้าวขึ้นไป หรือก้าวกระโดดให้มันก้าวขึ้นไป อะไรก็แล้วแต่ หรืออะไร อะไรที่มันสำคัญ มันก็จะสำคัญ อะไรไม่สำคัญ คุณก็จะปัดหรือปฏิเสธออกไป นะคะ มันเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็มีความนิ่งค่ะ นะคะ คุณทำงานหลายอย่าง เขารู้ว่าคุณทำงานหลายอย่าง แล้วไอ้ที่เขาซึ้งน้ำใจจากคุณมากๆเลย คุณทำงานหลายอย่าง แต่คุณก็โหโคตรเทพอะ ทำไมอะ สามารถที่จะให้ใจเขาได้ เพราะคุณเหมือนคุณสอนเขาด้วยอะ คุณสอนเขาด้วยนะคะว่าคุณตัวคุณเองอะก็ ก็เหมือนแบบ สอนด้วยวิชา สอนด้วยความนิ่งกับเขา ถ้าคุณไปพูดเลยไม่ไม่ไม่ฟังหรอกค่ะ คนคนนี้ไม่ฟังคุณต้องทำเป็นหูทวนลมหรือว่าเป็นเหมือนหลับตาไปข้างหนึ่งมองไม่เห็นเออปิดตาไปข้างหนึ่งมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ชีวิต The Fool ของคุณไป แต่ข้อดีของคุณคืออะไรในตัวคุณคุณจะรู้ดีก็คือประมาณว่าคุณก็ไม่ได้คาดหวังกับความรักครั้งนี้ คุณอยากช่วยเหลือเขา เขาเหมือนพี่เหมือนน้องคนในครอบครัวคุณนะคะ ถ้ามันใช่จักรวาลจะทำให้ความรักมันหยุดนิ่ง ไม่ต้องทดสอบอะไรมาก นะคะ ถ้า ถ้ามันไม่ใช่ มันจะเหวี่ยงคุณกับเขาออกไปจากกันเอง แต่ตอนนี้ก็เหวี่ยงไม่ได้สักที หลายๆครั้งนะคะ ที่คุณกับคุณคิดจะไปจากเขาเหมือนกัน เพราะความเหนื่อย แต่บางทีพอหยุดกึก เออ คุณก็มานั่งคิดว่าเขาเป็นแบบนี้เนาะ เขาไม่ได้เกิดมาเหมือนเราเนาะ พอเขาไม่ได้เกิดมาเหมือนเราอะ เออ แล้วเราจะทำยังไงต่อ เราจะต้องทำยังไงต่อทุกคน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอมันมีบางมุมหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณคิดได้หรืออะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นใช่ไหม มันก็เลยทำให้คุณหยุดคิดนิ่ง ใช้สติใช้ธรรมะ คุณก็อยากจะช่วยเหลือคนคนหนึ่งอะเหมือนดึงเขาออกมาจากขุม เอ่อ บางอย่างที่มันขมุกขมัวในใจเขาอะ อยากทำให้เขาสดใสร่าเริง ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาแอบแบ๊วหรือไม่ต้องมาแอบ ไม่ต้องมาทำเหมือน enjoy และมีความสุขจริงๆ ไม่ได้มีความสุขหรอก พยายามสร้างให้คนอื่นดูรู้ว่าตัวเองมีความสุข แต่คนที่รู้ที่สุดอะก็คือตัวคุณ เอออะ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 ก็คือตัวคุณนะคะ ก็คือตัวคุณเนาะ เออ อาจจะมีเสียงเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ มันก็คือตัวคุณเนาะ ที่เข้ามาแล้ว ทำ มันต้องหยุดอะ มันต้องหยุดฟังเขาอ่ะสวัสดี เอฟ ซี นะคะ หรือท่านผู้ฟังคนใหม่ๆที่เข้ามานะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นการแรนดอมไลฟ์สดเนาะ เอาฟังนะ คุณมีพลังงาน ภาวะการเป็นผู้นำเยอะมาก แล้วก็มีเซนส์และจิตวิญญาณ ถ้าเป็นหมอดูได้ไหมได้เลยนะ จริงๆ ถ้าคุณปฏิบัติดีนี่แหม คุณจะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร ตาที่สามเปิดใช่ไหม ถ้าคุณเชื่อเรื่อง เรื่อง อ่า โหราศาสตร์นะคะ นี่คือตัวคุณ เพราะคุณรู้ไงว่า ถ้าคุณจะช่วยเหลือใครเนี่ย เหลือเขาเนี่ย คุณช่วยได้ แต่ถ้าคุณจะใช้ใจหรือเปล่าจะช่วยกับเขา เออ ใช่ไหมล่ะ อันนี้ใช่ไหม คุณเป็นคนที่ ไม่ได้อ่อนนอกแข็งใน คุณเป็นคนที่ตรงๆเลย แต่ตัวตัวเขาอะเป็นคนที่ไม่ ไม่ ไม่พูดอะไรปากไม่ตรงหรอก อ่ะไม่ใช่ แปลว่าใช่ แล้วก็ไม่พูดหรอกนะในสิ่งที่ต้องการ ชอบทำอะไรที่มันเป็นเหมือนมันเรียกร้องความสนใจ เออ เรียกร้องความสนใจ เรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ อยากจะมี อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับตัวเขา แล้วรู้ไว้เลยว่า คุณรู้ไว้เลยว่าตัวเขาเองอะ รู้ไว้เลยนะคะว่าตัวเขาเองก็มีหลายมุมมองหรือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวคุณระหว่างตัวเขาหรือระหว่างสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยมันเรียกว่าความรักและความรู้สึกนั่นแหละค่ะคุณหลงรักเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัวคุณสงสารเขานั่นก็คือความรักของคุณนะคะแต่คุณรู้รู้สึกว่าคุณนะพอดีพอดีว่าเออถ้าเรารักเขาหรือเราเป็นห่วงเขาเนี่ยเราจะอยู่ในกรอบของเรานะถ้ามันใช่มันจะใช่เหมือนคนที่ puppy love หรือแอบรักแอบชอบอะไรแบบเนี้ยคุณก็จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะแล้วก็ให้อิสระกับเขาแล้วความเป็นอิสระของคุณนะคุณก็ชอบนะว่าเขาไม่จุกจิกจู้จี้กับคุณแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบสนใจอะไรมันน้อยมากมันเป็นอะไรที่สนใจน้อยมากฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาสนใจน้อยคุณก็จะรู้สึกว่า <laughs> ไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะฉันจะอยู่ของฉันแบบนี้นะ step ของชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะคุณสงสารเขาเนาะอืมเขามีมุมมองที่น่าสงสารมากนะเขาเหมือนแบบขาดความอบอุ่นที่ผ่านมาเนี่ยเอาจริงๆนะที่ผ่านมาน่ะเขาคิดว่าคุณน่ะเป็นบ้านหลังหนึ่งเป็นคนที่ให้ความสุขเขาเขาอาจจะขาดความรักจากคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวก็ได้นะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีอะไรที่มันดีมากๆแล้วเขาสัมผัสถึงความรักอันนี้อย่างอบอุ่นจริงๆสี่ไม้เท้าค่ะธาตุไฟใจร้อนค่ะคนนี้ใจร้อนอยากทำอะไรทำ แต่จริงๆอ่ะถ้าเขานิ่งได้นะโอ้โหจะดีมากๆเลยแต่คุณก็กำลังพยายามใช้ใจเพราะคุณเพราะคุณเหมือนมีการอธิษฐานจิตใช่ไหมว่าคุณจะช่วยเหลือเขาอะไรแบบนี้ถ้าคุณเชื่อเรื่องโหราศาสตร์หรือว่า อ่าเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณอย่าช่วยเหลือเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่คนคนนี้ความในใจของเขาเป็นคนที่คิดเยอะคิดแยะอยากทำเป็นร้อยแปดอะแต่ว่าจะทำอะไรทีหนึ่งอะเขาก็ยังเหมือนแบบเก้ๆกังๆไม่ได้เหมือนกับคุณตัวคุณเนี่ยมันมีความหมายแบบว่าเฮ้ย คุณน่ะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณทำจริงจังชัดเจนความนิ่งของคุณมันโอ้โหมันโดนใจมากๆเลยนะคะใช่ค่ะนะคะมีนกรกฎพิจิกอยู่แรนดอมนี้กุมเมถุนตุลเมษสิงห์ธนูจะอยู่ในแรนดอมนี้นะคะความในใจของคนปากแข็งที่มีต่อคุณน่ะเขารู้สึกอยากจะพูดอ่านะคะมาถึง พอที่อยากจะพูดและอยากจะพูดความในใจกับคุณมากแต่แหมมันช่างมีอีโก้เหลือเกินจะทำยังไงดีแล้วพอมีอีโก้ลงยากด้วยสิฉะนั้นแน่นอนคุณกำลังเกลาใจเขาคุณกำลังบอกเขาเป็นในๆว่าควรที่จะหยุดนะควรที่จะโอเคนะหรือควรที่จะอยู่ step ไหนนะโอ้นะคะอ่านะคะควรที่จะทำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบให้ชีวิตมันเร่งรีบได้นะคะเร่งรีบได้ คืออะไรต่างๆที่คุณเจอมาหมดแล้วคุณอยากช่วยเขาคุณอยากดึงเขาคุณอยากทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาก็เป็นมีความสำคัญมากๆกับตัวเองนะคะคุณใช้ใจคุณให้ความเมตตากับเขาอันนี้นะคะเขารู้สึกได้และความชัดเจนของคุณคุณเป็นคนเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่อะที่อบอุ่นมากๆสำหรับเขา เวลาเขาทุกข์ใจใช่ไหม เขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรก และจะพูดประชดประชันกับคุณ คุณก็มีความน้อยใจบ้างอะเนาะ ว่าเออทำไมชอบทำแบบนี้ตลอด ทำไมชอบเป็นแบบนี้ตลอด แล้วถ้าเป็นแบบนี้ตลอด เราจะช่วยเหลือยังไง ก็ในเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ สเต็ปของความรู้สึกของคุณ แต่ แต่ที่ผ่านมาคุณก็รู้สึกว่าตัวคุณก็อยากจะให้ความรักอย่างเงี้ยไปกับเขา อา นะคะ มันอยากจะให้ความรักไปกับเขา แค่รักห่างๆ รักห่วงๆแบบอยู่ห่างๆก็ได้ ไม่ต้องมาเป็นอยู่ด้วยกันก็ได้ แค่นี้คุณก็มีความสุขแล้ว เพราะคุณผ่านด่านของเรื่องความรักบททดสอบมาเยอะ คุณก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะได้อยู่กับใครสักคนหนึ่งอะ มันต้องมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ ทุกอย่างมันคือขึ้นอยู่กับกรรมและบุญต้อง balance กันนะคะ จักรวาลจะสรรสร้างให้คนสองคนมาเจอกัน และตอนนี้เขาจะสรรให้คุณได้มาช่วยเหลือเขา ได้เจอกับเขา มันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณเหนื่อยนะ คุณมีความท้อนะ คุณก็ไม่เคยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าคุณอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ คุณก็ไม่ได้เครียดนะ แต่คุณทำไมคุณต้องเครียดเพราะเขา ทำไมคุณต้องทุกข์เพื่อเขา ทำไมคุณต้อง คุณมานั่งทดสอบตัวเอง เออ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ในเมื่อ ในเมื่อเราเกิดมาแบบนี้แล้ว เราสร้างมาแบบนี้แล้ว เราก็ต้องเดินหน้าต่อไป นี่คือตัวคุณค่ะ สเต็ปของคุณเป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณเป็นคนที่มันเหมือนแบบเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริงจังนะคะ เขาก็ทำจริงจัง เขาก็พยายามแหละปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเอง แต่บางทีอ่ะคุณเข้าใจไหมว่าคนเรามันไม่ได้เกิดมาเหมือนกันนะ คนละท้องพ่อท้องแม่อะ คนเรามันจะเหมือนกันได้ยังไงถูกต้องปะ ฉะนั้นการที่ให้โอกาสคุณน่ะก็เหมือนคุณก็ได้ทำบุญกับคนที่ดื้อๆ งี่เง่าเอาแต่ใจปากแข็งแล้วปากดีปากแจ๋วปากแซบด้วยนะคะ เหมือนคุณ คุณให้ ให้บารมีเกี่ยวกับเรื่องความรัก ทานบารมีเกี่ยวกับเรื่องความรักของกับเขาด้วยเนาะ เนี่ย The Empress นะคะ คุณดูแลลูกน้องเยอะ ดูแลคนเยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันเหมือนแบบสร้างขึ้นมาให้คุณกับเขาได้เจอกันจริงๆนะคะ เป็นพลังงานที่มันเป็นพลังงานบวกที่เหมือนแม่ให้ลูก แม่ปกครองลูก The Empress ก็คือไพ่แม่อยู่แล้ว ที่อยู่กับธรรมชาติ คุณเป็นธรรมชาติที่มีความนิ่งสุขุมนุ่มนุ่มลึก แล้วก็เป็นนางพญานะคะ ที่ใครๆก็หักล้างคุณไม่ได้ คุณเป็นคนที่ใครอยู่กับคุณก็ต้องมีความสุข เพราะคุณให้ใจจริงๆ คุณไม่ได้ต้องการนะคะ คุณไม่ต้องการว่าให้ใครจะมา คือเรียกคุณให้ความรักนะคะ คุณให้ความรักกับเขา ให้ความหวังดี ให้ดอกไม้ เห็นไหม เหมือนคุณปกป้องคุ้มครองเขาได้นะคะ เออ อันนี้เขารู้สึกแบบนี้ เขารู้สึกว่า โอ้โห เขาประทับใจในสิ่งที่คุณเป็นมากเลยเนาะ แล้วตอนนี้เขาจะต้องทำยังไงล่ะ จะต้อง จะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร จะต้องทำยังไง ไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันไม่ใช่ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเขานานแล้ว เขาอยากสัญญากับตัวเองก่อน ให้มันชัดเจนก่อนว่าเขาจะทำเพื่อคุณ และคุณรู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอ่ะมันได้เกิดขึ้นหรือมันผุดในใจ ความดีของคุณถ้วยที่คุณให้ก็คือความรักมันหักล้างกับดาบกับไม้ก็คือดินกับไฟเนี่ยที่เขาร้อนรนที่เขาเหมือนแบบทะเยอทะยานหรืออยากจะเป็นเนี่ยมันได้แต่ให้เวลาเขาเออนะคะให้เวลาเขาแล้วก็คิดว่ามันก็ควรที่จะเป็น เป็นอะไรที่มันไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะโอเคเนาะ พลังงานค่ะมันเป็นพลังงานของความรักนะแล้วมันเป็นพลังงานบวกนะคะ คนที่กำลังท้อใจเศร้าใจตรงเนี้ยถ้าใครฟังคุณนะมันก็จะเป็นพลังงานที่มันเป็นเหมือนแบบ คุณสามารถช่วยเหลือคนที่ที่ทุกข์ความในในใจได้คุณสามารถพยุงใจเขาขึ้นมาได้นะคะคุณสามารถทำให้เขาแข็งแกร่งได้นะคะแล้วคุณก็สามารถทำให้คนคนนี้หยุดคิด หยุดทำในสิ่งที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับตัวเขา เขาทำงานเก่งค่ะถ้าเขาฟังคนเนี่ยชีวิตเขาจะรุ่งมากให้โอกาสเขาใช่ไหมคะตอนนี้ นะคะมันเป็นข้อดีของคุณที่เขามองนะคะพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณกับเขานะอุ๊ยอาจารย์แม่หมออ่านแม่หมอก็รู้สึก ดี ขอบคุณมากๆสรุปท้ายเลยคือการขอบคุณที่คุณอยู่เคียงข้างเขาตรงนี้ค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วมีความสุข happy นะคะอย่าเครียดนะดู random แล้วอย่าเครียดค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอให้ทุกท่านโชคดีขอขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูค่ะ love you นะคะมีความสุขค่ะ